ดีแต่บ่ไปไกลแล้วก็ดีแต่ช่วงฤดูเนียน ฝนบ่ตกเนาะถ้าฝนตกนี่โอ้โธ่ เปื้อนหมดเลยแหละถ้าฝนตกนี่
มีร้านค้าเด้
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศบ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิม ก็ตอนนี้เนาะมาพบพ้อกับเฮาสองคนอีกเนาะก็อยู่ที่บ้านทรงจาเมืองอ่าน้ำบาก แขวงหลวงพระบางเนาะพ่อแม่พี่น้องพอดีเมื่อวานนี้เฮาก็ได้เดินทางออกมาตั้งแต่เมืองจอมเพชรเนาะ เข้ามาเมือง อ่า น้ำบากเนาะเมื่อคืนนี้เฮาก็นอนอยู่ที่เมืองน้ำบากพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง และมื้อนี้เฮาก็ได้มาอยู่จุดนี้เพื่อเป้าหมายของเฮา เฮาก็จะมาเยี่ยมยามทาง อ่าน้อง เมงว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องพอดีเป็นหนทางที่เฮาผ่านมาแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ได้ส่งเงินส่งคำของเพิ่นมาให้เฮาอั่นซื้อเป็น ข้าวสารอาหารแห้งเนาะมาตุนไว้ให้เพิ่นนั่นไว้กินอ่ายามอยากยามหิวหั่นแหละเพราะว่าน้อง อ่าเมงว่านี่โอ้โธ่หนักหน่วงพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีพ่อบ่มีแม่นะอยู่นำแม่เฒ่า ซื่อๆเนาะที่ผ่านมาตอนที่เฮาบ่ได้มาช่วยก็ ที่ว่า คานไปไปซอกกันคบกันกินเนาะ อ่าตอนนี้เฮาก็ได้มาอีกเทื่อหนึ่งโอเคเดี๋ยวเฮาเข้าไปเยี่ยมยาม ทางครอบครัวเพิ่นแล้วเนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือเนาะ ก็คือทางนี้ลุกตั้งแต่พุ่นแหละหลวงน้ำทาผ่านอุดมไซจึงมาฮอดพี่เนาะ แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปพี่ก็เป็นอ่าแขวงหลวงพระบางเข้าไปหาเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเป็นเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือนี่แหละ โอเคเนาะไปหาเพิ่นเบิ่ง บ่ฮู้ว่าน้องจะอยู่หรือบ่ แต่กี้เห็นเพิ่นแบกฟืนมา โอ้โธ่ มีข้าวหลายแท้ สบายดีแม่เฒ่า อยู่ในเฮือนนี่ป๊อโธ่ข้าวบักละลาย โอ้โถเห็นเพิ่นแบกฟืนมานี่สบายดีไหมเฒ่า
เออสบายดีนะเออ
สบายดี โดยโดย
<laughs> มานะ
โดยโอ้โถเบิ่ง
เออ
<laughs>
<laughs>
แม่เฒ่าไปยังมาเด้
ไปตาฟืนนำมาเนี่ย
ตัดฟืนมา
เออ
ไปตัดอยู่ไส
ไปตักไก่โอ้
ไกลอ่ะเห็นแบกมาตะกี้เนาะ
เออ เออ
เอ๊ะคือเห็นสองคนแม่น่ะ
เออบ่ไปตากุ้งบ่ได้เน่
โอ้ในเพิ่นไปแบกฟืนมา
<laughs>
<laughs> อืมอืมอืมปาลีก็อยู่เฮือนเออ
ปาลีอยู่เอ้าปาลีอยู่เฮือนน่ะ
อยู่ในเฮือนน่ะ
เออ
อันนั้นเด้แมงวาเด้
มึงว่ามึงว่าอยู่เอ้า
โดย อยู่เฮือนอยู่ในเฮือนหั่น
เออ อืม
โอ้โดยเดี๋ยวนี้แม่เฒ่ายังสิเมียนตัวนี้ก่อนนะ
เออ
โอ้ได้ได้แบกมาใบไส้โอ้เนาะ
เออ
หนาวอ่ะแม่เฒ่า
เออ
อยู่พี่หนาวอ่ะ
น้าเอ้า
หนาวเนาะ
เออ
<laughs> เออ
สบายดี
เออสบายดี
<laughs>
คานอยู่ทางเพิ่น
อันนี้แม่นอ้ายของบาวลี่อ้ายของเฮาอ้ายของลูกบ่าวอ้วน
เอ
เลย
อไม่เขาไอ้เจ้าเนาะ
โดยโดย
อืม
นี่บ่นึงอันเมียนอันนี้แล้วเราไปพูดเนาะ
เออ
โดยบ่ครับไปหาเมงวาก่อนเด้อ
เออ
ถ้าให้เพิ่นเมียนอันนี้แล้วเราจึง
เห็นอยู่ทาง
เห็นอยู่ทางพุ่นน่ะ
ทางอยู่ทาง
ไปหลีดมาบ่เนาะ
ใส่แม่น่ะ
โอ้แม่นเอาเนี่ยอ่าแม่นเอาเนี่ยเออเนี่ยอ๋อตัวยางกลางทางเดี๋ยวย่านรถเนาะปาลีปาลีปาลีปานี่เอาแม่ปาลีปานี่บ่ได้ยิน
ไปเอาไปเนาะ
ปานี่บอกอันเข้าแคมหน่อยนึงแม่ย่านรถนะรถหลายหลายอ๋อย่านรถเนาะหลายคนหลายอ่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็น่าจะเป็นห่วงทางความปลอดภัยเนาะแต่ว่าทางอ่าน้องเม้งว่าก็ไปแบบนี้ปกตินะก็เลยก็เลยว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับอ่าครอบครัวของเพิ่นเนาะแต่ว่าเราไม่เห็นเราก็แบบย้านได้พ่อแม่พี่น้องย้านรถเนาะอ่าโชเฟอร์อยู่แถบนี้ที่ขับรถอ่าเส้นทางสายนี้ก็น่าจะจะเห็นน้องเป็นประจำอยู่ตามเบิ่ง ให้น้องก็มาก็ ปาปานนี้สบายดีเพิ่นนะ อ่าโดยโดย ปาโถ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  ไปมาหยังมานี่ โอ้โถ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  ดีแต่บ่ไปไกลแล้วก็ดีแต่ช่วงฤดูเนียน ฝนบ่ตกเนาะถ้าฝนตกนี่โอ้โธ่ เปื้อนหมดเลยแหละถ้าฝนตกนี่ บ่ว่าเทือนแล้ว เม็งมา เม็งมา ย่อยง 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 เข้าไปในเฮือนเด้อ โอ้โธ่ เบาหวานจัดหนักอีกแล้วสองเป่าซ้อน ห้าสิบโล เพราะว่าทางมันมันแคบเนาะตอนนี้ก็ต้องให้อันน้องปานี อ่าอาบน้ำให้แมงวาเนาะ ทางมันมันแคบพ่อแม่พี่น้องเฮาเอารถไปจอดหันหันมัน ย่านมันจะกีดหนทางเพิ่นเฮาก็เลยจอดบนนี้เนาะนี่ ติดป่าแบบนี้ ก็ตอนนี้เฮากำลัง จะขนเครื่องไปเนาะบ้าอ้วนแบกข้าวสารไปก่อน ก็เนาะตอนนี้เฮาก็ ขนเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็บ้าอ้วนขนมา มีข้าวสารมีอาหารแห้งประมาณนี้แหละเนาะ ปลา ปลานี่สบายดีเพิ่นได้
สบายดี
โดย เออ <laughs>
cái chuyện của thì còn là thì bao thì ô rồi đó
มื้อนี้ ไปยังมาปลาปลานี่
tôi sang rồi nè mình nó mình bao đi.
ปลานี่ไปยังมามื้อนี้
ไปไปเอาฟืนมา
เอาฟืนมาโอ้ไปน้ำไม่เฒ่าติ
ด้วย
อ๋ออันกองไว้ทางหลังตะกี้น่ะ
ด้วย
ไกลบ่ปลานี่ไปน่ะ
บ่ไกล
บ่ไกล <laughs> มื้อนี้วัน วันอังคารนะน้อง
ด้วย
น้องบ่ไปโรงเรียนน่ะ
บ่ไป
เอ้าน้องขาดติ
ด้วย
<laughs> ขาดไปเอาฟืน
ด้วย
ยังสองคนได้ไปทางใดน้องคน
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนน่ะแม่นชื่อมันหยังล่ะเขาลืมสองคนน่ะ
หือ
อัน
อ๋อ เท้าใจกู้ว่า
ใจกูว่า
อืมเท้าชี้
แล้วก็ชี้ว่าอ๋อโดยโดย กินข้าวละ
กินแล้ว
กินแล้วกินข้าวกับหยัง
เขาว่าจะตอนนี้มาที่นอกน้ำมันโคโซ
ฮะ บ่มีหยังกิน
บ่มีหยังกิน <laughs>
จังตีเข้าละล่าสิ
กินข้าวละล่านี่อืม แม่งว่าไปยังมาตะกี้น่ะ
มันก็พาอยู่ ไปลิ้น
ไปลิ้น
ด้วย
อ๋อ
ไปแน่ผู้ใดมีเครื่องจึงไปจึงนั่งเข้าซื่อ
เนาะ ปลาเท่าปลาปลานี่อันนี้มันเข้าทางใดมานี่น่ะ
เท่าไม่เท่า
เขาไม่เท่าอ่ะ โอ้โห ไม่เท่าเฮ็ดให้อ่ะ
ด้วย
โอ
ซื้อ้ซื้อเอาซื้อนะ
เฮ็ดผู้เดียวน่ะ
ซื่อ
โอ้ซื้อเอาติอ๋อ <laughs> เขาให้อ่ะ
ๆฮะ
เขาให้
ด้วย
ก็ให้ปีนี้ข้าวเพีย้งตรงนี้ซื้อพอสิบไปล่า
โอ สามนี้สิบแปดล้านติ
อืม
ด้วย
<laughs> กิโลเท่าไหร่สิบแปดพัน
กิโลสี่สองพัน
อ๋อถูกแพงเนาะ
อืม
ข้าวปีนี้ยอมรับแหละโอ้แพง อยู่ใส่กับแพงหมดข้าวปีนี้น่ะ อ่าโดย อันนี้ได้จักเป่าก็ปานนี้
ได
ต้องจะช่าง
้ สิบหกเต้
สิบหกเป่า สิบหกเป่า
สิบหก
อ่าสิบแปดล้าน
จุฬาก็อยู่แต่จุฬา
เกือบเกือบเป่าละล้านเลยพ่อแม่พี่น้อง
จะลดโต
เป่าหนึ่งห้าซึ่งเป่าหนึ่งห้าซึ่งไป
เนาะ อ๋อ เขาให้เพิ่นซื้อไว้กิน
ไม่ใช่ให้กันนะเดี๋ยวก็จะอยู่แต่กับเรา
อืมอืมอืม ก็ดีซื้อไว้กินเนาะ <coughs> เมื่อวานนี้น้องก็ไปโรงเรียนนะปะปะเนี่ย
ด้วย
ไปที่
ต่อไป
หาก็คัดมื้อนี้ซื้อที่
ด้วย
อ๋อ บ่ต้องคัดหลายเอาเนอะ
ด้วย
มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ค่อยไปเอาฟืนน่ะ
ด้วย
อืม ช่วงนี้แม่เฒ่าเฮ็ดหยัง
ฮะ
ช่วงนี้แม่เฒ่าของน้องเฮ็ดหยัง
อยู่ซื่อ
อยู่ซื่อๆหรือเฮ็ดหยัง
บ่มีหยังเฮ็ด
บ่มีหยังเฮ็ด
ด้วย
<laughs>
มีผู้ใดจ้าเนี่ยไม่เท่าไปให้
โอ้ถ้ามีคนจ้างแล้วจึงไปเฮ็ดอ่ะ
ด้วย
มีคนจ้านี่ไปไม่เท่าไปให้เบียด
อืม โดยโดยโดย ช่วงนี้บ่มีเอาเนาะ
ด้วย
อืม ปานนี้อันเขาเจ้าบ่จ้างเก็บซา
ฮะ
เก็บซาเขาบ่จ้างอ่ะ
บ่
บ่จ้าง
ด้วย
จ้างเวลาเกษาเนี่ยไปให้
อืม
เกษาเกษาซื่อ
ช่วงนี้เขาบ่เก็บแล้วติ
บ่เก็ตแล้ว
บ่เก็บเนาะ เพราะว่าเห็นบ้านเฮามักเฮ็ดซาเนาะ
ด้วย
อันอ้ายมักเห็น
สี่เดือนห้าเดือนนี่มันเกษาเกนี่ยังบ่เอา
อ๋อ มาเฒ่าเพิ่นว่า
มีที่ไม่เท่าในผู้เรียนรวดสี่
อืม อันน่ะแม่บ่มายามอ่ะปานนี้
บ่
บ่ได้มา
ด้วย
บ่มาจักเทื่อเลย
เยอือ
อ่าโธ่น้องก็บ่ได้ไปหาแม่เด้
ฮะ
น้องบ่ได้ไปหาแม่เด้
อ๋อไปโอ้
ไปอ่ะแต่แม่บ่มา
ด้วย ฮะ
แม่ก็มา
แม่บ่มา
บ่มา อ๋อมีแต่น้องมักไปหาแม่เนาะ
ด้วย
อยู่ไสแม่น้อง
อยู่อุดมไซ
อุดมไซอยู่เมืองหยังก็
บ่บ่ฮู้
บ่ฮู้อยู่บ้านหยัง
มาย่า
บ้าบ้าวายา
ฮะ
มาย่าง
บ้าวายา
ว่ายัง
มาย่างไก่ลงใส่ไป
เบ้ากันหัว
ไปไทยไปปั๊มบังเต้มาย่างนั่นน่ะ
บ้านบางย่าง บางย่างทางไปน้ำหมก
ทางไปน้ำหมอ
ไปไป
อ๋อ
ไปน้ำหมกไป
บ้านรักเช้าซอง
อืม
เบ้ากันว่าอยู่บ้านรักเช้าสองเนาะ อ๋อ
เดี๋ยวบ้านรักสองบ้านผู้ลง
อ๋อ ยังขึ้นกับเมืองไซได้เนาะ
แม่นน่ะขึ้นกับเมืองไซ
อ๋อเบ้ากันว่าขึ้นกับเมือง เมืองไซอยู่
ผมมาแล้วเมียผมมาเมียผมมา
เนี่ย ป่านนี้อันแม่น้องเอาผัวไหมก็มีลูกอะ
มีโอ
มีจักคนแล้ว
มีโซ่
สองคนแล้ว
เด้อ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิง
เอาผู้หญิงได้ผู้ชายได้ ได้จักปี
ผู้หนึ่งผู้หญิงหนึ่งปี
หนึ่งปี ผู้ชายได้
ผู้ชาย สั้น บ่ได้หนึ่งปีเลย
บ่ได้ปีเท่า
เด้อ
อ๋อ แม่แม่น้องไปเอาผัวไม้นี่ได้จักปีแล้ว
ฮะ
แม่น้องไปเอาผัวไม้ได้จักปีแล้ว
โอ้บ่ฮู้
บ่ฮู้ว่า
ได้มัวไปชงเล่าชงกาก็ไปบุรีน่ะ
แต่มีลูกสองคนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ด้วย
ผู้หญิงได้ผู้ชายได้
ด้วย
อ๋อ หัวปีท้ายปีแล้วเนาะลูกเนาะ
ด้วย
<laughs> เอ่อมีลูกหลายเนาะ
ด้วย
อืม ว่าจากโมงแล้วนี่ อันสองคนยังบ่มาเท่เนาะ
ด้วย
เบิ่ง ตอนนี้อัน
ก็รอได้
<coughs> ตอนนี้สิบโมงปลายโอ้สิบโมงปลายซื้อเนาะยังบ่ได้สวยเทื่อ อืม ก็เลยน้องเพิ่นยังบ่ได้เลิกโรงเรียนมาเทื่อพอดีแม่นป่านี่ อันน่ะอ้ายซื้อปิ้งไก่มาให้สองปิ้งนะ
ด้วย
นี่ ปลาวันนี่ปิ้งไก่
มันโง่ ไก่ไก่ชัว
ปิ้งไก่
น้องมาชอบอะไรนะซาตุ้นน้อง
เอาไว้ก่อนถ้าว่าน้องอันมาค่อยกินน้ำกันก็ได้ ถ้าน้องน้องมาแล้วก็กินน้ำกันเนอะ
ด้วย
อ้ายซื้อมาสองตัวนี่กับละตัวนี่นะ แล้วก็มีน้ำจิ้มมาพร้อม
จะเป็นน้ำจิ้ม
นี่
ด้วย
เอาน้ำจิ้มใส่แล้วก็สู้น้องกินเนอะ
ด้วย
อืม เบิ่งสองสี่ห้าห้าคนเนาะ
ด้วย
น่าจะกลุ่มอยู่มื้อนี้หมดมื้อตอนเช้าตอน
Ừ, xong mù đó, xong mù đó.
เขาหมดไล่แล้ว นะ
Nó tiêu.
อืม
Ừ.
เบิ่งตอนสายแด่ตอนแลงแด่เนาะ
ด้วย
อืมเป็นจั่งใดบ่เห็นโดนครอบครัวเฮาก็สบายดีอะ บ่มีไผเป็นหยังติปานนี้ปานนี้
สบาย บ่มี
บ่มีเนาะเออดีใจแล้วถ้าบ่มีหยังไผเป็นหยังก็ดีใจเนอะ
มันก็จะปกปันจะ
ด้วย
อืมๆ <clears throat> เพราะว่าอ้ายก็อยู่ไกลแด่โดนๆอ้ายจึงมาเทื่อหนึ่ง
ก้าวชื่อไม่จุนนอนะ มาจริงนอ อืม
ด้วย
นะ
เมื่อกี้นะเท
อืม
ปลามาเราหน่อยถ้าเป็นแรงเนี่ย
อันน่ะแมงว่าก็บ่ดื้อบ่ซนหลายติ
โอ้ดื้อหลายแท้
ดื้อหลายอะไปลิ้นตลอดเนาะ
ด้วย
บอกบ่ไปก็ไปเนาะ
ด้วย
ก็จะชอบคนที่เขาอย่างนั้นตัวไหนจะปวดจีตา
<laughs> ละ มิดเนื้อ <laughs>
ไม่เท่ากูบ่ให้ไปกูไปบ่ให้ไปกู้ไปเด้อเด้อ
โอ น่ะ แมงว่าเบิ่งก็อยากไปลิ้นเนาะเบิ่งเนาะ
ด้วย
บ่ไปก็อยากไปแล้วเนาะ
ด้วย
อ่าบ่สร้างห้ามเอาเนาะ
ด้วย
<laughs> เฮ็ดแนวใดพ่อแม่พี่น้องเนาะใส่ล้อไปก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นค้อยเป็นชันเป็นดอยเนาะ ใส่ล้อไปก็บ่ได้มันเป็นค้อยมันไหลมีแต่ขี่อยู่ในเรือนนี่เนาะ
ด้วย
อือๆๆ
cái chị cho cô chị xin chị theo đi chị cũng sao.
ข้าวเช้านี่ได้กินแล้วติ
กินแล้ว
กินแล้วกินกับผักอันติ
ด้วย
บ่ได้บ่มีอันกินเนาะเว้าติกินเนาะ
ด้วย
เอาน้ำใส่แล้วกิน
เดียว
อ๋อ แน่ปานนี้ตอนสวยนี่น้องพาน้องกับแมงวากับแม่เฒ่ากินปิ้งไก่แซ่บๆเนอะ
ด้วย
อ่า กินกับข้าวแล้วก็น้ำจิ้มใส่พร้อมเนอะ
ด้วย
แซ่บๆเลยปิ้งไก่นี่แซ่บสุด อ้ายซื้อมาให้สองโตพุ่นน่ะ
ด้วย
<laughs> ดีใจเนาะ
ดีใจ
อ่าอันนั้น แมงว่า แม่เฒ่าแด้ป่านนี้แด้มื้อนี้อันเฮามามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้ ให้เฮาซื้อเป็นของคบของกินนี่แหละมาให้อัน ครอบครัวของน้องได้กิน ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญนั่นน้าอยู่ต่างประเทศเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกา เพิ่นส่งมาหั่น หนึ่งร้อยห้าสิบดอล ได้เงินกีบได้อยู่สามล้านกีบ นะสามล้านกีบเฮาก็ไปซื้อนี่ข้าวสองกระสอบ มีสามแก๊ส แล้วก็ไข่นี่สามแตะปลากระป๋องสามแพ็ค แล้วก็มีขนมนี่สามสามถุง แล้วก็มีปิ้งไก่อยู่สองตัว อ่ามาซื้อมานี่ <coughs> นี่เฮาซื้อมานี่หมดอยู่ สองล้านสามแสนแปดสิบพันกีบเนาะตัวนี้เฉพาะข้าวสาร มีไข่มีอ่าปองปลามีขนมหมดอยู่สองล้านสามแสนกับแปดสิบพัน แล้วก็อ้ายไปซื้อปิ้งไก่นี่มันบ่มีบิล ซื้อสองโตเนาะ ก็
是了么？
หมดทั้งหมดไปก็ หมดอยู่สองล้านหกแสนแปดสิบพันกีบ เงินที่เพิ่นส่งมาสามล้าน
ด้วย
ยังเหลือเงินอยู่สามแสนกับสามพันกีบ อืมเอาให้แม่เฒ่าเก็บไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะ
ด้วย
บ่าวอ้วนบ่าวอ้วนให้แม่เฒ่า
我
ภาษา
我把你接。
โดย <laughs> ดีใจนะแม่เฒ่าเนาะ
เออดีใจเนาะ
โดยโดยบ่าวอ้วนอันแก้ขนมให้แมงวากินนะ เสือเลย <laughs> บ่าวอ้วนแก้ขนมให้แมงวากินนะ
ขนมเนาะ
ที่เด็กหนูมาขนมก็อยู่ว่าซื้อนอนแน่
ซอเอาเนี่ย
<laughs> นี่ ปลานี่เงินหันเก็บไว้ตอนนี้เฮามีอันครบอันกินเอาแน่
ด้วย
ถ้าว่าเวลาเจ็บเป็นก็ไปซื้อยุกซื้อยานะ
ด้วย
อ่า
พอเจอก็หลงจะไปอยู่ช่วงนอก
แน่
มานักขนมอ่ะ
น้องขนม
บ่สร้างปอกติปอกแล้วแม่
สร้างอ่ะ
ตาโอ
สร้างป๊อกอ่ะ
<laughs>
เนาะ
Nó
ขอบใจเด้อว่าเจ้าเด้อ
ว่าเจ้า
ว่าเจ้า
เจ้าได้ละ
อ่า <laughs> แม่งว่า มื้อหนึ่งตอนสวยแล้วกินปิ้งไก่แซ่บๆนำปานนี้เด้อ
ด้วย
<laughs> อ่า ดีใจนะปานนี้เนาะ
ดีใจไล่อ่ะ
อืมเอาขอบมกขอบใจเพิ่นเด้อ
เข้าใจ
แม่เฒ่าขอบใจเพิ่นนะ อ่าดีใจบ่แม่เฒ่า
ดีใจ
ดีใจเนาะอ่าอ่าอ่า กะเฮาก็ดีใจเนอะปานนี้เนอะที่ว่า
ด้วย
ได้เข้ามาช่วยเหลือเจ้าเนอะ
ด้วย
ช่วยเหลือครอบครัวเฮาเนี่ยเพราะว่าอู้ทุ น้องก็บ่มีพ่อมีแม่เนาะพ่อน้องเสียเนาะ
ด้วย ด้วย
แต่ว่า แม่น้องหั่นไปเอาผัวใหม่เนาะก็บ่ได้มาเบิ่งแยงลูกเต้าเลยทั้งสี่คน ก็มีแต่น้องคิดฮอดน้องก็ไปหาแม่อยู่พุ่นเนาะ
ด้วย
อ๋อ น้องก็มันไปอยู่ติ
ไปพุ่น
โดย ก็ได้ไปหลายเทื่ออยู่อะ
บ่ไล่แค่
บ่หลายโดนๆไปเทื่อนึง
ด้วย
อ๋อ โดยโดย เอาบ่ซั่นก็อ้ายก็ดีใจแหละที่ได้เข้ามาช่วย ก็มีแต่นี่แหละของคบของกินก็เก็บเมี้ยนไว้ไว้กิน ดีแท้ก็บ่อยากให้แมงวานออกไปนอกเนาะ
ด้วย
มันเปื้อนเนาะ
อืม
อยากให้อยู่ในเรือนนี่ แต่ว่าหักน้องหักบ่ฟังดูเนาะเจนได้เนาะ
ด้วย
<laughs> มักไปลิ้นเนาะ
ด้วย
อืมๆๆก็มีแต่ อ้ายก็สิฝากทางน้องนี่เบิ่งแยงแมงว่ากับน้องอีกสองคนเนาะ
ด้วย
อ่าเพราะว่าน้องหั้นผู้ใหญ่กว่าหมู่เนาะแม่เฒ่าก็เฒ่าแก่แล้ว อืม
ด้วย
ต่อไปก็สิแม่นน้องแหละเบิ่งแยงน่ะ <laughs> ถ้าว่าน้องบ่เบิ่งแยงก็บ่มีไผเบิ่งเนาะ เพราะตอนนี้น้องก็ใหญ่กว่าหมู่เนาะอยู่เรือนเนาะ
ด้วย
อืมๆมักไปซอกคบซอกกินตลอดก็น้องกันเนาะ
ด้วย
เทื่อแล้วมาก็ไป สอนปลา
ด้วย
<laughs> ก็ก็ได้ไปอยู่อะ
ไปโอ้
ไปอยู่อ่า อืมแม่เฒ่า เป็นแนวใดปาลีปานีนี่ฮู้ความอะ ฮู้อะ ฮู้เนาะช่วยแม่เฒ่าเฮ็ดเวียกอยู่ติ
เออ
<laughs>
อืม
แม่เฒ่าน้ำตาคลอแล้วเป็นมันหยัง <laughs> ก็มื้อหน้ามื้อไหนถ้าอ้ายได้กลายไปกลายมาอ้ายก็สิมาแวะติมเด้อ
ด้วย
อืมๆอ่ามื้อนี้ก็อ้ายสิได้กลับก่อน เป็นจั่งใดก็ขอให้น้องครอบครัวอ่าของน้องนี่แหละทั้งแม่เฒ่าทั้งน้องทั้งอ้ายแมงวานนี่มันอ้ายของน้องแน่เนาะ
ด้วย
เอออยู่ดีมีแฮงเด้อ
ด้วย
จะเจ็บจะเป็นสุขภาพแข็งแรง
ด้วย
สู้ๆเด้อ
ด้วย
อ้ายเป็นกำลังใจให้แมงว่าอ้ายกลับก่อนเด้อวัดเจ้าผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ <laughs> สู้ๆเด้อ <laughs> เอากลับก่อนนะวันนี้เด้อ
ด้วย
เอาเนาะบ่วันเขาจะได้กลับเนาะ
นั่นแหละครับ
ได้นะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้มอบเครื่องมอบของให้ทางน้องแมงวาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือน้องแมงวานมักออกไปลิ้นอยู่ทางนอกนะพ่อแม่พี่น้องตามเบิ่งก็คือสิเบื่อนี่แหละแบบอยู่แต่เฮือนนั่นน่ะก็เลยว่าค้านไปค้านมาฤดูกาลนี้ก็บ่มีฝนก็พอไคแด่แต่หากตอนมีฝนนี่โอ้โธ่เปื้อนหมดเครื่องน่ะเนาะจนว่าเป็นแบบมอมแมมเลยนะเพราะว่าค้านตามบวกตามตมไปนะก็ครั้งนี้เฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามน้องอีกเทื่อนึงเพราะว่าเคสนี้ก็เป็นเคสหนึงเนาะที่ว่าน่าเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีนำกันอยู่สี่อ้ายเอื้อยน้องแล้วก็อยู่นำแม่เฒ่าแม่เพิ่นนั่นอ่าหลังจากที่พ่อเพิ่นเสียนะผัวเพิ่นเสียเพิ่นก็ได้ไปเอาผัวใหม่ตอนนี้ก็มีลูกแล้วสองคนเนาะอ่าแล้วก็บ่ได้กลับมาเยี่ยมยามทั้งลูกทั้งพี่เลยนะมีแต่อ่าให้ทางแม่เฒ่ากับน้องปานีเบิ่งเนาะแต่ละมื้อนะก็จะประมาณนั้นพ่อแม่พี่น้องอีกสองคนก็ยังน้อยซื่อๆก็อายุก็เจ็ด แปดปีเก้าปีสิบปีประมาณนั้นแหละตามที่เราเบิ่งอะเนาะเนาะก็เป็นน่าเป็นห่วงเนาะถ้าหากเฮาได้กลายไปกลายมาอ่าเฮาก็จะมาแวะมาเยี่ยมมายามอยู่ตลอดนะครั้งนี้ก็เป็นความโชคดีอีกเทื่อนึงที่มีทางผู้ใหญ่ใจบุญก็คือน้าอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกานี่แหละเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะอ่าได้ส่งเงินมาจำนวนอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบดอลอ่าได้เงินกีบก็ได้อยู่สามล้านกีบก็ได้ซื้อเครื่องซื้อของเป็นข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้กับน้องๆเอาไว้กินเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วนเงินที่ยังเหลือเฮาก็มอบให้เพิ่นเอาไว้จุกไว้จ่ายเอาไว้ซื้อยุกซื้อยาเวลาที่ว่าเจ็บเป็นเนาะเอาไปใช้ไปสอยในสิ่งที่จำเป็นนี่แหละก็ต้องขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเนาะขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีสุขอ่าร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองอ่าเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกประการนอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนแบมือก็ขอได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคก็สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนอ่าลาไปก่อนเนาะสบายดี